ผมว่าได้ได้ดินในฝันด้วย
อ่า
จากตอนนี้มันดินอ่ะวันนั้นมีคนมาวัดให้ได้หก
เออ พี เอช หกแล้วเหรอ
หกจุดสองอ่ะ
โอ้ยแต่ก่อนมานี่ได้ห้าก็เก่งแล้วนะ
ได้ห้าเก่ง <laughs> ห้าก็ต่ำกว่าห้า
ต่ำกว่าห้า
ครับ
ของพี่เนี่ยไอ้ยิ่งแปลงนู้นยิ่งไปใหญ่เลย
อันนั้นสี่
ไอ้นั่นแปลงเล็กอ่ะสี่แต่ตอนนี้แปลงเล็กเห็นมีแต่คนแบบหมั่นไส้เหลือเกิน
อืม
คนที่มัน
อันนั้นนะ
มันพุ่งเหลือเกินเนี่ยใช่ไหม
มีมีแต่คนก็ถามทำยังไงทำยังไง
เดี๋ยววันหลังเราไปถ่ายแปลงเล็กให้ เอฟ ซี นะเดี๋ยววันนี้เรามาดูดอกก่อนเห็นพี่เนบอกว่าเจอกันแรกๆเนี่ยบอกแค่ต้องการใบ
ต้องการใบอยากได้ใบ
ใบให้มันสวยเหมือนที่เราทำคลิปกันอะ
ครับ
อยากได้ใบสวยงั้น ตอนนี้ใบในฝันมายังพี่เนี่ย
ใบในฝันมาแล้ว
เห็นว่าได้ของแถมคืออะไร ดินในฝัน
ได้ดิน ได้ดินมาด้วย
เหรอ พี เอช หกกว่าเลยเหรอ
ครับหกหกกว่าเลยครับ
โอ้มิน่าล่ะเนี่ยมันกินอาหารดีไงมันเลยออก
มัน
กระฉูดเลย
มัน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 ดีตั้งแต่ตอนแขนงก่อนน่ะก่อนหน้าที่จะเป็นดอกแขนงก็ใหญ่
เหรอแขนงอ้วนเลยนะ
ใบใหญ่แขนงอ้วนแขนงสวยเลย
มันเลยส่งผลมาถึงดอกตรงนี้
ครับ
อันนี้ดอกในฝันยังพี่
โอ้ในฝันเลย <laughs> เยอะมาก
ดอกในฝันแล้วที่สำคัญคือปีนี้ทำง่ายกว่า
ครับ
ใช้ของน้อยมาก
ใช้ใช้ของน้อยน้อยน้อยตัว
น้อยตัวน้อยน้อยน้อยอะไรน้อยชิ้นนะ
น้อยตัว น้อยชิ้นนะ
เรียกยากอ่ะเรียกนะ
อะไรอย่างนั้นนะน้อยชิ้น
เออน้อยใช้ของไม่กี่ตัวเอาง่าย
ครับ
แล้วมันได้แบบนี้เลยอืมทีนี้คือเป็นแบบเนี้ยทุกต้นเลย
ทุกต้นเลย
เนี่ยเดี๋ยว เอฟ ซี เราเดินกันนิดนึงแต่ว่าคงไม่ไม่เอาห้าร้อยต้นนะเดินวันนี้เอาสักห้าต้นสิบต้นให้ เอฟ ซี ดูก่อนพี่นี้เราเดินข้างหน้านิดนึงเขาบอกว่าแปลงติดถนนส่วนใหญ่จะไม่สวยต้นติดถนนน่ะ
อ่า
ไม่รู้ของพี่เนี้ยเป็นเปล่า
ก็อาจจะเป็นมั้ง
เราก็ดูดูโซนไม่สวยนี่แหละเขาบอกว่าส่วนใหญ่นะพวกติดถนนมันจะมีปัญหาหรือยังไงพี่ดินมันลากมันไม่ไปหรืออะไรยังไงเกี่ยวไหม
อืมไม่เกี่ยวมั้ง
ไม่น่าเกี่ยวนะแต่เขาก็ออกมาแต่ว่ายังไม่ใหญ่เท่าต้นเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยกล้องยืนข้างนี้แล้วก็แหงนมันเขาออกเหมือนกันนะ
ครับอันอันนี้ต้องอีกสักสองสามวันนะ
อ่าแต่ยังไม่ใหญ่
หรือไม่อย่างน้อยสักห้าวันนะ
เนี่ยมันออกเหมือนกันแต่มันยังไม่ไม่ใหญ่เหมือนต้นเมื่อกี้นี้
ครับ
เยอะเหมือนกัน
แต่ว่าถือว่าเยอะเนี่ยเนี่ยกล้องลงมาตรงเนี้ยมันจะติดถนนแล้วนะตอนนี้ฉีดยาฆ่าหญ้าพี่
ครับพยายามพยายามตลอดเลยปีเนี้ยปีนี้แต่ตัดหญ้ารอบเดียวแล้วปล่อยยาไปสองรอบแล้ว
<laughs> อ๋อปีนี้ทำงานง่ายขึ้น
ทำงานง่าย
โอ้อันนี้อันนี้คือจะใหญ่กว่านะเนี่ยตีนหนูแล้วโอ้โห
ถ้าอีกสักห้าวันผมว่าคงจะยาวหมดเลย
ยาวหมดเนี่ยกล้องเราลองหัวน้ำเลยกล้อง <laughs> นู่นนู่นให้ดูกิ่งนี้เลย ออกกันต้นน่ะ นู่น ตอนนี้เขาเรียกว่าหล่อเลือกได้แล้วนะ
อือฮึ
เลือกแบบวางตำแหน่งวางอะไรเยอะไปหมดเลยนะตอนเนี้ย
ครับ
แล้วมันจะเหนื่อยตีทิ้งไหมพี่หรือว่าไง
อืม
หรือยอมเหนื่อย
แต่ทุกปีผมก็ไม่เคยตี
เหรอ
ผมผมเอาไว้แต่งลูกเลย
อ๋อมันจะโตช้าไหม
อืมเกี่ยวไหมไม่รู้
เกี่ยว
ผมผมก็ไม่ค่อยได้คิดตรงนั้นเลย ผมคิดผมกลัวนี่อย่างเดียวกลัวตอนเวลา
ถ้า มันไม่พอ
กลัวช่วงดอกบานน่ะกลัวช่วงดอกบานแล้วไปเกิดบานไปเจอหมอก เราเรามีหลายชุดเนี่ย
อืม
มันจะทยอยกันบานเผื่อคืนไหนโดนหมอกมันอาจจะร่วง
อ๋อ
เลยก็ไม่ไม่ได้ตีให้เหลือเป็นชุดเดียว
อืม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 
มันกระจายไปเลย
ก็ต้องอัดอาหารให้มันหน่อย
ครับ
เพราะว่าถ้าสมมุติเราไว้ดอกเยอะมันอาจจะทำให้ดอกเนี่ยบานช้า
เออแต่
เพราะมันใช้พลังงานเยอะ
ใช่แต่อาจจะใช่นะตรงนั้นนะ
มันจะบานช้าไปหน่อย
ครับ
เหมือนเหมือนเราออกเร็วก็จริงแต่เราตัดขายช้า
อ่าฮะ
แต่ถ้าเราออกออกเร็วแล้วก็แต่งสักชุดหนึ่ง
อ่า
สมมติตีปลายก่อน
ครับ
ส่วนข้างในเดี๋ยวค่อยมาจัดระยะแล้วก็แบ่งช่อ
อือฮึ
อีกอีกรอบหนึ่งเงี้ย
แต่นี่โซนทางนี้มันคิดว่าใจเย็นนะครับ
<laughs> อ๋อไม่รีบขาย
<laughs> คิดว่ารอรอตัดช่วงราคากำลังขึ้น
อ๋อ
เอ่อพื้นที่ตรงนี้มันจะช้ากว่า
เออเออ
ตรงอื่น
ตรงอื่นเนาะอืมอืม
นะครับ
จะได้ไม่เสียกำลังเรา
<laughs>
ไป เอฟ ซี ดูไปเรื่อยจนเดี๋ยวจะถึงถนนแล้วเนี่ย
อันนี้อันนี้ก็เป็นความคิดของแต่ละคนนะ
ก็คือจริงๆ
ผมผมผมทำแบบนี้อะไร
เอาเอาความความสะดวกด้วย
ครับ
ของของแต่ละแปลง หรือในแต่ละพื้นที่เนี่ยเขามีแนวทางกันยังไงเนาะ
ครับ
บางทีโซนเนี่ยเขาจะขายกันช่วงนั้นช่วงนี้ไงพี่
อ่าฮะ
อืม
อันอันอันนี้เน้นที่หลังได้ ที่ว่าอากาศความชื้นมันเยอะมันอาจจะ
อืม นู่นอ่ะบนหัวช่างภาพเราเนอะ
แบบนั้นสวยเลยนะรออีกสักไม่กี่วันทั้งหมดจะเป็นแบบนั้นนะ
ตัวนี้เหมือนจะเร็วนะต้นเนี้ย ต้นนี้ไปเร็วมากเลยข้างบนอ่ะ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรพี่มาแว้งเหรอ
มาแหวงผมเรียกมาแหวง
เป็นมาแว้งแล้ว เอฟ ซี แล้วก็มีรุ่นน้องออกมาข้างล่าง
ครับ
เอาไหมหรือพออีก
เอาฮะ
เอาอีกเหรอ
<laughs>
เอฟ ซี มันมีรุ่นน้องออกมาเนี่ย พี่เนียบอกเอาอีก
เอ้ยเดี๋ยวมันก็ทันกัน
เหรอ
ครับผมเดี๋ยวมันทันกัน
อ๋อ ตอนเป็นลูกมันจะเร็วนะ
นะฮะเดี๋ยวมันทันกัน
เหรอนี่มันโอ้โหนี่กิ่งแบบโหดมากเลยอะ โอ้โห
ไม่ใช่ดอกแน่นมากเลยทุกปีไม่แน่นขนาดนี้
ทุกปีไม่ทุกปีไม่แน่นอย่างนี้นะพี่นะ
ฮะ
แล้วทุกปีก็คือโซนเนี้ยออกน้อยกว่าโซนบน
อ่าปีที่แล้วปีแล้ว
ปีแล้วออกน้อยกว่าโซนบนฉะนั้น เอฟ ซี ดูโซนนี้แหละที่มันไม่ค่อยออก ข้างบนไม่ต้องดูแล้วนะ <laughs> โอ้โห อันนี้เราเดินมาเรียงเรียงเนี่ย เอฟ ซี เหลืออีกสองต้นถึงถนนเดี๋ยวเราอ้อมหน่อยตรงนี้ โอ้ ทุกต้น โอ้โห
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทุกต้นก็เป็นแบบนี้แหละครับ
เหรอ มันต้นเรียกแขกเลยเนี่ยพี่ต้นต้นหน้าถนนเนี่ย
อ่าฮะ
ต้นนี้ผมว่าพี่ต้องจัดสักเก้าสิบลูก
ครับ
ปิ่มปิ่มร้อย
ได้ได้สักแปดสิบขึ้นผมก็ดีแล้ว
เอฟ ซี ต้นนี้ต้องมีสักเก้าสิบถึงร้อยลูกนะ
แบกได้เลยใช่ไหม
เพราะว่าหนึ่งกิ่งเยอะแล้วไม่ใช่กิ่งเล็กนะ
ฮะ
กิ่งแบบนี้นะ สี่ลูก
ใช่ สีลูก
ชิวๆเลย
สีลูกใหญ่เลยไหม
สี่ลูกใหญ่เลย ถ้ากิ่งบนหน่อยก็จะได้เยอะหน่อยเพราะกิ่งมันจะยาวมันมีปลายด้วยเนาะ
อ่ะ
ห้าลูกหกลูกเนี่ย
ประมาณห้าประมาณหกลูกได้
แล้วของพี่นี่ ประมาณสิบกว่ากิ่งหลักๆเลยอะ โอ้โห โอ้โห กล้อง แหงนไม่ไหวเนี่ยกลับไปนี่คอเคล็ดเลยนะ <laughs> แหงนหายเลย โอ้ คือปีก่อนมันเป็นยังไงอะพี่เนี้ยที่ว่ามันไม่ดกขนาดเนี้ย มันยังไงหลอมแหลมหลอมแหลม
หลอมแหลมหลอมแหลมเลยฮะ
เหรอ แล้วระยะเวลาก็ไม่ใช่ตอนนี้ด้วย หรือหรือเวลาเดียวกัน
เวลาเดียวกันเนี่ยนะ
อ๋อโซนนี้ก็จะมาช่วงเวลานี้
ครับ
อืม โอ้ย เอฟ ซี เหลืออีกต้นหนึ่งติดถนนเลยดูหน่อยโดนตัดกิ่งไปแล้วตัดทำไมอะพี่ ขวางทางเหรอ
ทางทางครับ
ขวางทางเขาออกเหรอ
ทางเข้าออก
โอ้ นี่ตัด
ตัด ตัดให้โปร่งให้รถวิ่งเข้าออกสะดวก
แล้วมันจะเลี้ยงลูกได้ไหม มันมีอยู่มันมีแขนงอยู่นะ
อันนี้ขนาดจะได้สองลูกนะ
ให้ให้ เอฟ ซี ดูหน่อย นี่ไม่มีแล้วนะ ก่อนแล้วนะ
เดี๋ยวคงดึงอาหารจากต้นมาเลี้ยงเอานะใบใบไม่มี
เออเดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันดึงมันดึงเพื่อนบ้านมา อ๋อ แสงได้ไหม โอ้โหแงนแล้วพี่ตัดยอดไปเมื่อไหร่อ่ะ
ปีนี้
ปีนี้ตัดยอดเหรอ
ครับลองลองตัดดูตัด เล็กแปดเมตร
พี่เนี้ยกังวล คือว่าเห็นมันแดงเหรอ
อันครับใช่ก่อนหน้านี้มันออกแดงๆแล้วมันมันไม่ยอมพัฒนาสักที กังวลอ่ะมันจะฝ่อไหมมัน
เนี่ย
<laughs> มันจะยืดเป็นดอกให้ไหม
อ๋อ แล้วช่วงแดงนี่เรามีเติมอะไรเข้าไปไหม
เติมน้ำก่อนเลยพอเติมน้ำแล้วก็มามาใช้ผึ้งเทอร์โบตอน เริ่มขยับเนี่ย
อ๋อ ก็คือได้พึ่งเทอร์โบช่วยเหมือนเดิม
ผึ้งเทอร์โบช่วย
นอกจากช่วยเรื่องใบแล้วก็เราทำตรงกิ่งด้วย
ใช่
อะไรอะไรอยู่ข้างบน เอฟ ซี <laughs> พี่เนี้ยอันนี้มัน ต้องบอกว่าโคตรดกนะ
ครับ
ไม่ใช่ดกธรรมดานะฮะพี่เนี้ย มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ